และนั่นคือวิดีทัศน์กิจกรรมการแข่งขันวิ่งเทรล Amazean Jungle Thailand by UTMB ครั้งที่ผ่านมาค่ะ และแน่นอนว่าความสนุกความประทับใจแบบนี้กำลังจะกลับมาอีกครั้งในวันที่ 2 ถึง 5 พฤษภาคมนี้ที่เมืองเบตงจังหวัดยะลาค่ะ และต่อจากนี้ค่ะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีแถลงข่าว การจัดการแข่งขันวิ่งเทรล Amazean Jungle Thailand by UTMB ซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 4 ท่านที่จะมาบอกเล่าเรื่องราว และก็รายละเอียดของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งในลำดับแรกค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ในฐานะประธานกรรมการยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนา จังหวัดชายแดนภาคใต้กล่าวเปิดงานแถลงข่าวค่ะ
ท่านสื่อมวลชนที่รักทั้งหลายครับ ผมในฐานะประธานกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้เชิญชวนท่านสื่อมวลชนและก็ท่านผู้มีเกียรติ ที่นั่งอยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยท่านผู้แทนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณกิติชาวดี และท่านรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการจังหวัดชายแดนภาคใต้คุณชนะทันแสงพุ่ม และที่สำคัญที่สุด ผู้จัดการ UTMB เอเชีย มิสซิสซาบีนาเดอนาไดทั้งสี่ท่านจะได้พูดถึงและได้บอกให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบว่าเราจะมีกิจกรรมในการวิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกวิ่งเทรลนะครับ ในช่วงของวันที่ 3 ถึงที่ 5 พฤษภาคม 2567 ในเดือนนี้เดือนหน้านี้ ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ในแนวทางของรัฐบาล ซึ่งจะต้องดูในเรื่องของการพัฒนา และเรื่องของความมั่นคง นี่คือส่วนหนึ่งของการพัฒนาที่เราอยากจะบอกให้ชาวโลกได้เห็นถึงความสวยงาม ความเรียบร้อย ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในช่วงของผู้คนในจังหวัดยะลา ในอำเภอเบตง ในเส้นทางที่ต้องวิ่งผ่าน เป็นเส้นทางที่สวยงาม จุดเริ่มต้นคืออุโมงค์เบตง มงคลฤทธิ์อยู่กลางเมืองเบตง วิ่งผ่านสถานที่สำคัญเทือกเขาสันกาลาคีรี จุดชมวิวทะเลหมอก จาเลาะกางา จุดชมวิวทะเลหมอก คูนุงศิริปัต อุโมงค์ปิยมิตร เหล่านี้เป็นต้นว่ามีความสวยงามและมีการพัฒนา เมืองในจังหวัด เบตง จังหวัดยะลาเมืองเบตงเป็นอย่างดียิ่ง ในการจัดการแข่งขันครั้งแรก นะครับในปี 2566 เนี่ย จากผู้คนที่เข้ามาวิ่ง 2,539 คน ทั่วประเทศ และจากประเทศ อื่นๆอีก 48 ประเทศ สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ 243 ล้านบาท ในครั้งนี้มีผู้สมัคร เข้ามาร่วมกิจกรรม กับของเรานี้ เริ่มเปิดสมัครตั้งแต่ธันวาคม ที่ผ่านมานะครับ มีถึง 3,480 คนจาก 48 ประเทศทั่วโลกนะครับ เป็นต่างชาติเช่นมาเลเซียจีนญี่ปุ่นและอื่นๆ ต่างชาติ 28% คนไทย 72% นะครับเป็นคนยะลา 61 กทม 12 สงขลา 5% และอื่นๆ คาดว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ 300 ล้านบาท ในส่วนตรงนี้ในรายละเอียดในเรื่องของการจัดงานต่างๆว่าเรามีประเภทไหนอย่างไร นะครับที่เราจะวิ่ง มีรางวัลกี่ประเภท และก็ในเรื่องของการต้อนรับของการดูแลในส่วนต่างๆ ผู้เกี่ยวข้อง ของเรานะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้แทน ของกระทรวงการท่องเที่ยวก็จะได้พูดคุยถึงแนวนโยบายของกระทรวงท่องเที่ยวและท่านอื่น นะครับ มิสซิสซาบีนาก็จะพูดถึงเรื่องของความยิ่งใหญ่ของ UTMB เอเชียวิ่งเทรลตรงนี้เนี่ยมีความยิ่งใหญ่ อย่างไรให้พี่น้องประชาชนผู้คนที่ยังไม่ได้รับทราบได้รับทราบถึงกิจกรรมอันยิ่งใหญ่นี้ ก็ผมก็ขอใช้เวลาเบื้องต้นตรงนี้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอเชิญท่าน ผู้แทนของ กระทรวง ท่องเที่ยวและกีฬาครับคุณกิติชาวดีเชิญครับ
ครับขอบพระคุณครับกับเรียนท่านสมศักดิ์เทพสุทินรองนายก รัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านชลนันท์แสงพุ่มรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการ บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ มิสซิสซาบิน่าเดอนาได UTMB Asian Director และแขกผู้มีเกียรติรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ การจัดการแข่งขัน ในครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่ได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นศูนย์อำนวยการ บริหารจัด จังหวัดชายแดนภาคใต้การกีฬาแห่งประเทศไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา และหน่วยงานอื่นๆตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดยะลาในการนำเสนอศักยภาพด้านการท่องเที่ยวและการกีฬาของจังหวัดชายแดนภาคใต้สู่พี่น้องประชาชนชาวโลกนะครับนโยบายการพัฒนาการท่องเที่ยวและการกีฬาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของกระทรวงการกีฬาจะมุ่งเน้นไปในหลายมิตินะครับอย่างแรกเราส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา มุ่งเน้นให้เกิด การส่งเสริมการจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ ในเขตพื้นที่ชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬาที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ และวัฒนธรรมศิลปะชีวิตการเป็นอยู่เช่นการวิ่งเทรลนอกจากจะดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนอกจากการจัดการแข่งขันวิ่งเทรลแล้วเนี่ยก็จะมีการเดินป่า การจัดงานเอ็กซ์โปกีฬา ไฟประดับเมือง เทศกาลอาหารการยิงธนูโบราณรวมถึงมวยไทยซึ่งเป็น soft power ของรัฐบาลนะครับ 2. การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวเห็นว่าใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพื้นที่มีศักยภาพมีศิลปะวัฒนธรรมมีธรรมชาติที่สวยสดงดงามโครงสร้างพื้นฐานที่เราควรจะเข้ากลับเข้าไปดูแลไม่ว่าจะเป็นการสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆการแนะนำให้พี่น้องประชาชน ได้เห็นได้สัมผัสถึงแหล่งท่องเที่ยวป้ายแอปพลิเคชันต่างๆที่จะแนะนำการท่องเที่ยวตลอดจนห้องน้ำเส้นทางการทาง ร้านอาหารแหล่งช้อปปิ้งสิ่งที่เกิดอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวต่างๆเพื่อจะเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวซึ่ง ทางกระทรวงการท่องเที่ยวเชื่อว่า ตามที่ท่านนโยบายท่านทางรัฐบาลจะส่งเสริมการท่องเที่ยวใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจและความสงบสุขผมเชื่อแน่ว่านโยบายนี้จะเป็นนโยบายที่สำคัญจะก่อให้เกิดความสงบสุขแล้วก็เกิดการท่องเที่ยวใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็ ข้อที่3เป็นการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมอันดีซึ่งอัตลักษณ์ของประเทศไทยในหลายจังหวัดในหลายพื้นที่ในหลายภูมิภาคของเราจะมีความแตกต่างกันเพื่อส่งเสริมให้เห็นว่าในประเทศท่าน ในประเทศไทยนั้นมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย แต่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เห็นว่าเมืองไทยของเรามีดีอย่างไร มีอัตลักษณ์ที่มันโดดเด่นได้อย่างไรนะครับ อันที่ 4 ครับ เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะบุคลากรเรื่องการท่องเที่ยวนะครับกระทรวงให้สำคัญกับการเพิ่มทักษะ วันนี้เองเราจะไปแหล่งท่องเที่ยวที่ไหน ถ้าไม่มีมัคคุเทศก์นำทาง ไม่มีคนในท้องที่ท้องถิ่น ให้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวว่าจะทำอย่างไรจะไปตรงไหน 1 2 3 4 5 และที่สำคัญครับ เราต้องเตรียมตัวให้พี่น้องประชาชนได้ เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นอย่างมากมายในอนาคต เพื่อประชาชนได้ตื่นรู้ว่าการจะเป็นเมืองท่องเที่ยว การจะสร้างเศรษฐกิจรายได้จากการท่องเที่ยวควรทำตัวอย่างไร เพื่อปรับทัศนคติแล้วก็ดูว่า เราจะได้ มีพี่น้องประชาชนที่เป็นยิ้มสยาม ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศไทยเราอย่างแท้จริงนะครับ เรื่องความ สร้างความมั่นคงครับกระทรวงมุ่งเน้นสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานความมั่นคง เพื่อสร้างความปลอดภัยให้นักเที่ยวท่องเที่ยว ส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวมีความมั่นใจในการเดินทาง มาท่องเที่ยวในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ สุดท้ายการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน กระทรวง มุ่งเน้นส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ให้ชุมชนได้รับประโยชน์ ในการท่องเที่ยว เพื่อเห็นว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่มีเกิดการท่องเที่ยวแล้ว มีผลประโยชน์มีรายได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ รู้จักหวงแหนแล้วก็รักธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ที่บรรพบุรุษของเราได้ปกป้อง มาตลอดเวลาสำหรับผืนแผ่นดินไทยนะครับ การแข่งขัน Amazing Jungle Thailand by UTMB 2024 ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของการนำนโยบายการพัฒนาการท่องเที่ยวและกีฬาในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไปปฏิบัติ เรามั่นใจว่าการแข่งขันในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกีฬา ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจการสร้างงานสร้างรายได้ และนำชื่อเสียงมาให้กับ พี่น้องใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงประเทศไทยให้เป็นที่รู้จัก กับ ประชาชนในทั่วโลกนะครับ ต้องขอขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ที่ร่วมกันทำให้การแข่งขันในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จและขอให้สนุกกับการแข่งขันและสัมผัสกับความงดงามทางธรรมชาติ ป่าอเมซอนเมืองไทยในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณคุณกิติชาวดีเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นอย่างสูงค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณชนะทันแสงพุ่มรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กล่าวถึงโอกาสของ ขออภัยค่ะ ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณซาบีนาเดอดานาย UTMB Asian Director จะได้กล่าวถึงแนวโน้มและโอกาสในการยกระดับ Amazean Jungle Thailand by UTMB สู่สนามเมเจอร์ค่ะ
Good morning, everyone. <laughs> It's an honor for me to stand here with you today on behalf of UTMB World Series. My name is Sabrina Donadei. I'm UTMB Asia Director.
คุณซาบีน่าบอกว่าสวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้ในฐานะตัวแทนของกลุ่ม UTMB ค่ะ
In the heart of Thailand, there is a little hidden gem, which is in Betong. <laughs> Amazean Jungle Thailand by UTMB is bringing the opportunity to athletes from all over the world to experience this new adventure.
ค่ะ คุณซาบีน่าบอกว่าพื้นที่ในอำเภอเบตงเปรียบเสมือนเป็นอัญมณีที่ล้ำค่า ซึ่งเปิดโอกาสให้กับนักวิ่งต่างชาติได้มาสัมผัสอัญมณีเหล่านี้ในเมืองไทยค่ะ
Yes, Amazean Thailand Jungle by UTMB is more than a race. It's really the unification between the local community and the sport athlete, of course, but also this is a combination of the community, the organizer, and the trail runners to protect the wilderness, the environment, which is precious. <laughs>
ซึ่งการพาที่พื้นที่งาน Amazean Jungle Trail ของเราเนี่ยค่ะ เป็นงานที่เปิดโอกาสให้กับนักวิ่งต่างชาติได้เข้ามามีส่วนร่วมในพื้นที่อีกทั้งงาน Amazean นี้ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มผู้จัดคณะกรรมการจัดงาน ประชาชนในพื้นที่รวมถึงเจ้าหน้าที่ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ให้ร่วมกันรับรู้แล้วก็ปกป้องสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นอัญมณีของเราค่ะ
Yes, we are very, very proud to have the opportunity to gather the local community, the trail runners from all around the world, and experience this adventure together in Betong.
และงานนี้ก็ยังเปิดโอกาสนอกจากการเป็นการสร้างความร่วมมือระหว่างชุมชนในพื้นที่ แล้วก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้นักวิ่งต่างชาติได้เข้ามาประสบเขาเรียกว่าอะไร เป็นการผจญภัย เปิดโอกาสให้ได้เข้ามาร่วมผจญภัยกับป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่เราอีกด้วยค่ะ
It also attracts some of the best runners in the world because UTMB World Series is 43 events around the world today. And the winner, the podium, they have the opportunity to have an automatic entries to the final at UTMB Mont Blanc in Chamonix, France.
ค่ะ ผู้ชนะของรายการ Amazean Jungle Trail เนี่ยค่ะ ก็จะมีโอกาสที่จะได้เข้าไปเข้าร่วมแข่งขันงาน UTMB ที่ประเทศฝรั่งเศสด้วยค่ะ
Thank you.
ค่ะ
ขอบพระคุณคุณซาบิน่าเดอนาได UTMB Asia Director เป็นอย่างสูงค่ะ
ผมฟังคุณ ซาบิน่าเนี่ยได้พูดถึง จังหวัดเบตง เป็นเมืองที่ เป็นเพชรที่ซ่อน นะ อยู่ในจังหวัดภาคใต้ ในพื้นที่ดังกล่าวเธอมาหลายครั้งแล้วเธอมาวิ่ง แล้วมาดู ทัศนียภาพอะไรต่างๆเป็นสิ่งที่น่ายินดีมากนะครับฝรั่งต่างชาติหรือผู้คนที่เขาเคยมาเขาประทับใจ อันนี้ คนไทยหรือพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหลายเนี่ยก็ยัง ไม่เคยไปอันนี้ก็ลองให้พิจารณาดูผมขอให้ คุณชนะทันแสงพุ่มนะครับรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการ บริการจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งจะเป็นเจ้าภาพร่วมกับ การกีฬา กระทรวง ท่องเที่ยวและการกีฬานะครับซึ่งจะเป็นเจ้าภาพร่วมกันเชิญครับคุณธนชันครับ
ผมขอนำเสนอข้อมูลเพื่อให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนสั้นๆนะครับ ก็จำเมื่อสักไม่กี่เดือนที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมกับท่านรัฐมนตรีหลายท่านและหนึ่งในท่านรัฐมนตรีที่ไปก็คือท่านรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ไปภาคใต้เป็นครั้งแรกแล้วก็เมืองแรกที่ไป แล้วมีคำชื่นชมโดยเฉพาะการนอนค้างคือเบตง นึกออกในข่าวนะครับท่านก็มีข้อสั่งการมาทางท่านรองนายกซึ่งวันนั้นเองท่านรองนายกเนี่ยก็มีการนำเสนอข้อมูลไปนะครับว่าทางสบต.ในฐานะที่เป็นหน่วยฝ่ายเลขาของคณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้จะมีการแข่งขัน กีฬาหนึ่งอย่างก็คือ STT ครับ ซึ่งเพิ่งแถลงข่าวไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับแต่วันนี้เราพูดถึงเรื่องเบตงเทรลซึ่งก็เป็นการแข่งขันกีฬาอีกประเภทหนึ่งทั้งนี้ในส่วนของการแข่งขันเบตงเทรลเนี่ยไม่ได้มองเรื่อง ของการแข่งขันอย่างเดียวนะครับอย่างที่ทางท่านกิติพูดถึงว่าเบตงเทรลเนี่ยวัตถุประสงค์หลักก็ตามนโยบายท่านนายกตามนโยบายท่านรัฐมนตรีคือทำยังไงให้สามารถสร้างเศรษฐกิจรายได้จากพื้นที่ได้ตัวเลขคร่าวๆที่มีการนำเสนอไปนะครับไม่ว่าจะเป็นปี 66 250 กว่าล้านเศษนะครับแล้วก็ปี 67 คาดการณ์ว่า 280 กว่าล้านแต่ใจจริงเนี่ยเมื่อดูกิจกรรมต่างๆตามที่ทางท่านกิติพูดถึงว่ากระทรวงท่องเที่ยวจัดเต็มโปรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมวิ่งเทรลในวิ่งเทรลเองเนี่ยก็จะมีกิจกรรมวิ่งเทรลวิ่งเที่ยวดื่มกินเช็คอินเบตงนะครับการเดินป่าระยะไกล hiking นะครับมวยไทยไฟประดับเมืองเอ็กซ์โปกีฬาเทศกาลอาหารยิงธนูโบราณครับก็กิจกรรมที่เป็นกิจกรรมเสริมทั้งหมดโดยเฉพาะการโปรโมทเรื่องมวยไทยซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากเพราะว่า มวยไทยเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวชาวมาเลแล้วก็รัฐที่ติดกับ เบตงคือเปรักนะครับแล้วก็ไปอีก1ชั่วโมงเศษก็คือปีนังเป็นรัฐที่ค่อนข้างมีฐานะของมาเลเซียซึ่งก็เป็นหนึ่งใน twin city ที่ท่านรองนายกมีดำริจะทำเรื่องของคู่เมืองคู่การพัฒนาซึ่งในปีหน้าก็จะเห็นทั้งสองเมืองกับเบตงกับเปรักแล้วก็ปีนังเนี่ยเป็นเมืองการท่องเที่ยวการค้าชายแดนที่นำไปสู่เรื่องของการสร้างเศรษฐกิจและมูลค่าร่วมกันได้นะครับ ก็ขอว่าอย่างนี้ครับทางพื้นที่เองมีความพร้อมสูงมากนะครับเรามีประสบการณ์การจัดมา2ปีเศษแล้วเรามีอาสาสมัครเกือบ500คนที่ทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็ออกดอกออกผลในกิจกรรมต่างๆถ้าผู้สื่อข่าวพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านมีโอกาสนะครับ ทาง UTMB เนี่ยตอนนี้ก็ได้ไปสร้างในเรื่องของจุดเช็คอินที่จะโปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวไม่ใช่เฉพาะแค่เบตงนะครับก็จะมีส่วนของการนำน้องที่ทางท่านเลขานุการรัฐมนตรีท่องเที่ยวพูดถึงเป็นมัคคุเทศก์นะครับแต่ทำในเรื่องของการเป็นจุดเช็คอินที่จะทำไปสู่เรื่องของการท่องเที่ยวที่มีลักษณะใกล้เคียงในพื้นที่อื่นๆนะครับเช่นสุขิรินเช่นแวงซึ่งมีลักษณะของการท่องเที่ยวเชิงภูมิศาสตร์เช่นเดียวกัน ไปท่องเที่ยวจุดเดียวเราสามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังการท่องเที่ยวในอำเภอเบตงอำเภอสุขิรินอำเภอแวงได้ซึ่งก็เป็นความคาดหวังและก็เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการจัดแข่งขัน Amazean Trail ซึ่งทั้งหมดก็เป็นไปตามที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีให้ใช้เรื่องของเศรษฐกิจนำโดยเศรษฐกิจที่พูดถึงก็คือผ่านเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของนวัตกรรมครับขอบคุณครับ
มีคำถาม อะไรบ้างไหมครับ ถ้ามีคำถามก็เชิญครับท่านสื่อมวลชน ไม่มีก็ขอขอบคุณ นะครับ
และลำดับต่อจากนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรี และก็ผู้ร่วมแถลงข่าวทุกท่านค่ะ ถ่ายภาพร่วมกันด้านหน้าเวทีค่ะ เชิญค่ะ เรียนเชิญผู้แทนแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดยะลาค่ะ